สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันนะครับผมนะกับ 5 ทีเด็ดติดกระเป๋ากับจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับพบกันนะครับผมนะในคืนวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะมาพบกันในค่ำคืนนี้ก็มีรายการฟุตบอลนะครับผมนะค่อนข้างที่จะปะปายกันไปนะครับผมนะฮะสำหรับผลงานเมื่อคืนครับคุณผู้ชมครับหน้าช่องนะครับที่ให้ไว้ทั้งหมด 5 คู่นะครับผมนะก็เข้าวินไป 3 นะครับผมนะฮะและเสียไป 2 ครับคุณผู้ชมครับนะถือว่ายังได้กำไรอยู่นิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ในกลุ่มฟุตบอล VIP ของจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับนะตัวเน้นตัว VIP นะครับผมนะที่ลงไว้ให้ในกลุ่มฟุตบอล VIP ครับคุณผู้ชมครับถือว่าหวานเจี๊ยบเลยครับคุณผู้ชมครับรวมถึงทางด้านของชุดสเต็ป4ด้วยนะครับและบอลสดครับคุณผู้ชมครับที่ได้รันกันตลอด 24 ชั่วโมงครับพี่ๆท่านไหนนะครับผมนะที่อยากจะเข้ามาติดตามนะครับคุณผู้ชมครับบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับผมนะของจเด็จมือทองที่มีให้ในทุกๆวันครับคุณผู้ชมครับนะสามารถเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้เปิดแอปพลิเคชัน Line ครับ @mt28 อย่าลืมใส่แอดหน้าดูภาพตามหน้าจอได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเข้ามาวันนี้นะครับคุณผู้ชมมีแก้วเยติให้ด้วยนะครับรวมถึงทางด้านของเสื้อฟุตบอลด้วยครับคุณผู้ชมครับนะฮะเลือกสโมสรที่ชอบเอาไปใส่กันฟรีๆเลยครับบอลเต็งคู่แรกของเราในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนะฮะก็จะมีทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับคุณผู้ชมครับทีมอันดับ 19 ของตารางนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซีทีมอันดับ 3 ของตารางในรอบตี 2:45 นาทีครับคุณผู้ชมครับรอบนี้นะครับผมนะเชลซีเล่นนอกบ้านครับต่ออยู่ที่ 1.5 นะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรครับคุณผู้ชมครับสำหรับสถิติ Head to Head นะครับผมนะของ 2 ทีมนี้นะครับผมนะที่เจอกันมาครับคุณผู้ชมครับนะเชลซีได้ชัยมานัดล่าสุดเมื่อปี 11 นะครับค่อนข้างจะนานมาแล้วนะครับผมนะในการเจอกันมาครับผมนะฮะส่วนในด้านของฟอร์มการเล่นอิปสวิชทาวน์ครับคุณผู้ชมครับนะ5นัดล่าสุดเขาได้ชัยวูฟแฮมตันมานัดเดียวครับนอกนั้นเป็นบอลพ่ายทั้งในบ้านและนอกบ้านครับสถิติในการเล่นในบ้านของเขานะครับพ่ายมา 3 นัดเสมออีก 2 ครับนัดล่าสุดเนี่ยนะครับพ่ายกับทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยสกอร์4-0นะครับผมนะฮะส่วนในด้านของเชลซีครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดเนี่ยพ่ายกับทางด้านของฟูลแลมนะครับผมนะฮะมาเจอนาทีบาปครับคุณผู้ชมครับเชลซีเนี่ยมีโอกาสที่ขึ้นนำฟูลแลมก่อนนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับผมนะแล้วก็มาตามตีเสมอได้ด้วยสกอร์1-1ครับนาทีบาปครับฟูลแลมขึ้นนำ2-1ทำให้เชลซีพ่ายในนัดที่ผ่านมานี่เองครับผมนะฮะนอกนั้นครับคุณผู้ชมครับนะเข้าเสมอกับทางด้านของเอฟเวอร์ตันนะครับผมนะฮะแล้วก็ได้ชัยมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมนะหลายนัดด้วยกันนะครับทั้งในลีกนอกลีกครับคุณผู้ชมครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเชลซีนะครับค่อนข้างจะดูดีครับคุณผู้ชมครับเสมอเอฟเวอร์ตันนัดเดียวนอกนั้นได้ชัยมา4นัดติดครับถึงแม้ว่าจะมีอยู่นัดหนึ่งนะครับผมนะที่เล่นในคอนเฟอเรนซ์นะครับโดนใบแดงด้วยนะครับเจอกับไฮเดนไฮม์ครับคุณผู้ชมครับก็ยังได้ชัยมาโดยตลอดนะครับผมนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับงานนี้เชลซีต้องเอาละนะครับผมนะเพราะว่าโดนจากฝูงทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับผมนะทิ้งห่างไปแล้วครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านของตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็เก็บแต้มได้ค่อนข้างจะน้อยด้วยใน 2 นัดล่าสุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะงานนี้ครับคุณผู้ชมครับนะในการเปิดตัวของเชลซี 1.5 ผมมองว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับโดยฟอร์มการเล่นของอิปสวิชทาวน์นะครับผมนะที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ครับวันนี้ต่อเชลซีคู่แรกหวานเจี๊ยบครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่2ครับคุณผู้ชมครับนะตี 2:45 นาทีครับทีมอันดับ 9 ของตารางครับแอสตันวิลล่านะครับผมนะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนไบรตันครับทีมอันดับ 10 ของตารางครับจากการเปิดตัวนะครับผมนะแอสตันวิลล่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0.5 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะในการเปิดตัวแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้นะครับผมนะสำหรับทางด้านเจ้าบ้านนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับนะในสถิติในการเจอกันมานะครับของ 2 ทีมนี้ครับปี 24 เนี่ยแอสตันวิลล่าพ่ายกับไบรตันนะครับผมนะด้วยสกอร์1-0 เมื่อเดือน 5 ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่าในปี 2023 นะครับผมเนี่ยเขาจะได้ชัยมาโดยตลอดนะครับเรามาดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันบ้างครับคุณผู้ชมครับใน 5 นัดล่าสุดทั้งในบ้านนอกบ้านนะครับได้ชัยมา 3 นัดนะครับพ่ายอีก 2 นัดครับนัดล่าสุดครับโดนใบแดงครับคุณผู้ชมครับนะเกมเป็นรองให้กับทางด้านของนิวคาสเซิลครับจึงพ่ายกับนิวคาสเซิลเนี่ยด้วยสกอร์3-0ครับคุณผู้ชมครับและเขาได้ชัยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มกำลังตกด้วยสกอร์2-1ครับนะฮะแล้วก็บุกไปพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าป่านะครับมามืดนะครับผมนะด้วยสกอร์2-1นอกนั้นได้ชัยมา 3 นัดติดทั้งในลีกและนอกลีกครับคุณผู้ชมครับฟอร์มในบ้านของแอสตันวิลล่านะครับได้ชัยมา 3 นัดติดจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เซาท์แฮมป์ตันเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมนะฮะค่อนข้างจะดีๆมากครับคุณผู้ชมครับนะฮะส่วนในด้านของทีมเยือนครับคุณผู้ชมครับนะฮะไบรตันนะครับ5นัดล่าสุดหาชัยชนะไม่ได้เลยทั้งในบ้านและนอกบ้านครับเป็นบอลเสมอ 3 นัดจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมนะฮะแล้วก็ทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะฮะพ่ายกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็ทางด้านของฟูลแลมเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะไม่เสมอต้นเสมอปลายครับคุณผู้ชมครับนะส่วนการเล่นนอกบ้านของเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับได้ชัยจากบรันมัตนะครับผมเนี่ยเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับนะฮะในทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับเนี่ยไม่ยาก นะครับสำหรับนัดนี้ครับคุณผู้ชมครับมองดูแล้วนะครับผมนะเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับยังดูดีกว่านะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคู่ที่2บอลเต็งนะครับขอต่อแอสตันวิลล่าสุดซอยครับ ฟุตบอลคู่ที่3ครับคุณผู้ชมครับนะฮะในเวลาตี 3ตรงตามเวลาบ้านเราครับทีมอันดับ 14 ของตารางครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ของตารางครับจากการเปิดตัวครับคุณผู้ชมครับนะฮะนิวคาสเซิลเนี่ยต่ออยู่ที่ปอปาตากลมนะครับผมนะฮะแล้วก็ราคาเสมอนะครับกำลังขยับลงครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของสถิติของ 2 ทีมนี้นะครับผมนะเรามาพูดคุยตรงนี้กันก่อนนะครับผมนะเมื่อเดือน 5 ครับคุณผู้ชมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ชัยนิวคาสเซิลด้วยสกอร์3-2ครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็เล่นในบ้านของนิวคาสเซิลอีกหนึ่งนัดเมื่อปี 2023 ครับนิวคาสเซิลได้ชัยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์1-0ครับฟอร์มล่าสุดครับคุณผู้ชมครับนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับผมนะช่วงนี้รู้สึกว่าน่าจะฟอร์มตกครับคุณผู้ชมครับนะเอาอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะก็ใน 5 นัดล่าสุดของเขาเนี่ยพ่าย 3 นัดล่าสุดครับให้กับวูฟแฮมตันนะครับคุณผู้ชมครับนะบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยนะครับมาโดนใบแดงด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งนัดนะครับพ่ายกับทางด้านของบรอนมัตนะครับด้วยสกอร์3-0ในบ้านของตัวเองครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับพ่ายกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ4-3นะครับและได้ชัยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะฮะแล้วก็วิกตอเรียเพลเซนนะครับผมในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับผมนะเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะย่ำแย่มากๆครับคุณผู้ชมครับนะฮะ ส่วนสถิติในบ้านครับพ่ายมา 2 นัดติดครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นได้ชัยมา 4 นัดติดเช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะทางด้านของนิวคาสเซิลครับคุณผู้ชมครับฟอร์มดีจัดจ้านมากๆครับคุณผู้ชมครับ4นัดล่าสุดได้ชัยมาตลอดนะครับผมนะทั้งคาราบาวครับทั้งพรีเมียร์ลีกนะครับพ่ายกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นสถิติในการเล่นนอกบ้านของเขาครับคุณผู้ชมครับนะพ่ายมา 2 นัดได้ชัย 2 และก็เสมออีก 1 ครับนัดล่าสุดเล่นนอกบ้านนะครับได้ชัยอิปสวิชทาวน์ด้วยสกอร์4-0ครับคุณผู้ชมครับทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับนะไม่ต้องคิดอะไรยากครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมนะขออนุญาตนะครับผมนะสวนใจตัวเองนะครับผมนะฮะไปต่อทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผมนะเอาราคาเสมอก็พอครับคุณผู้ชมครับผมมองว่านะครับฟอร์มค่อนข้างจะดีกว่านะครับตัวผู้เล่นดีกว่านะฮะทางด้านของแมนเชสเตอร์นะครับก็ขาดกัปตันบรูโน่เฟอร์นันเดสด้วยนะครับที่โดนใบแดงนะฮะคุณผู้ชมครับนะฮะในนัดนี้ครับคุณผู้ชมครับบอลเต็งคู่ที่3ขออนุญาตวางนิวคาสเซิลหวานเจี๊ยบครับ ฟุตบอลคู่ที่ 4 ครับคุณผู้ชมครับเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับผมนะในศึกกันโซเซียอิตาลีนะครับผมนะฮะโคโม่ครับทีมอันดับ 15 ของตารางครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนเรเช่ทีมอันดับ 14 ของตารางครับจากการเปิดตัวครับคุณผู้ชมครับโคโม่นะครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0.5-1 นะครับหรือครึ่งควบลูกนะครับคุณผู้ชมครับในสถิตินะครับผมนะที่เจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นรายการบอลถ้วยนะครับเมื่อปี 2023 เลเช่ของเราเนี่ยได้ชัยมาด้วยสกอร์1-0ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นบอลเสมอนะครับเมื่อปี 22 และปี 21 ครับฟอร์มล่าสุดของโคโม่ครับคุณผู้ชมครับได้ชัยมาเพียงนัดเดียวจากโรม่านะครับผมถือว่าไม่เลวเหมือนกันนะครับผมนะฮะโรม่าเองฟอร์มก็ค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นด้วยนะครับในช่วงจังหวะนั้นนะครับผมนะฮะแล้วก็พ่ายมา 2 นัดครับเสมออีก 2 นัดครับนัดล่าสุดพ่ายกับอินเตอร์มิลานครับคุณผู้ชมครับฟอร์มในบ้านของเขานะครับได้ชัยจากโรม่านี่แหละนะครับผม 1 นัดครับเสมอ 2 และก็พ่ายอีก 2 ครับส่วนในด้านของเรเช่นะครับใน 5 นัดล่าสุดได้ชัยมา 2 เสมอ 1 และพ่ายอีก 2 นัดครับนัดล่าสุดนะครับพ่ายกับราซิโอนะครับด้วยสกอร์2-1 นัดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับนะล่าสุดเนี่ยนะครับเลเช่โดนใบแดงด้วยนะครับผมนะในบ้านเนี่ยนะครับผมนะฮะได้ชัยจากทางด้านของมอนซ่ามาอีก 1 นัดนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีนิดหน่อยนะครับผมนะสถิติในการเล่นนอกบ้านนะครับคุณผู้ชมครับนะพ่ายมา 4 นัดติดครับคุณผู้ชมครับนะได้ชัยจากเวนิสนะครับผมนะฮะนัดเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองนะครับในการเปิดตัวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับผมยังมองว่าเลเช่นะครับผมนะยังมี น้ำนะครับคุณผู้ชมครับนะที่สามารถจะยืนได้ในนัดนี้นะครับคุณผู้ชมครับด้วยการเปิดตัวกระแสฟุตบอลนะครับผมนะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะขออนุญาตลองเลเช่แล้วกันนะครับคิดว่ายืนไหวนะครับในนัดนี้ครับคุณผู้ชมครับรองเวเช่สถานเดียวครับ บอลเต็งคู่ที่ 6 ครับคุณผู้ชมครับตี 2:45 นาทีนะครับทีมอันดับ 7 ของตารางครับโบโลญญาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเวโรนาทีมอันดับ 16 ของตารางครับคุณผู้ชมครับจากการเปิดตัวของโบโลญญาครับคุณผู้ชมครับนะฮะครึ่งควบลูกนะครับผมนะฮะขยับขึ้นมาเป็น 1 ลูกเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับจากสถิตินะครับในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับนะฮะปี 2023 และปี 2024 นะครับผมนะฮะโบโลญญาเนี่ยได้ชัยในบ้านของตัวเองนะครับทั้ง 2 นัดเลยครับคุณผู้ชมจบสกอร์กันอยู่ที่2-0นะครับผมนะฮะฟอร์มล่าสุดของโบโลญญาครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดนะครับทั้งรายการบอลถ้วยนะครับผมนะในการรายการลีกนะครับนอกลีกครับคุณผู้ชมครับก็ได้ชัยมาทั้งหมดนะครับผมนะ3นัดด้วยกันนะครับเสมออีก2นัดครับคุณผู้ชมครับนอกรายการฟอร์มในบ้านของเขาเองครับคุณผู้ชมครับได้ชัยมา3นัดติดพ่ายอีก2นัดนะครับผมนะฮะในศึกฟุตบอล UCL นะครับผมนะฮะส่วนในด้านของทีมเยือนครับคุณผู้ชมครับนะฮะเวโรนาต้องบอกตรงนี้เลยว่าเป็นฟอร์มที่ออกทะเลค่อนข้างที่เยอะมากครับคุณผู้ชมครับนะฮะ5นัดล่าสุดได้ชัยนัดเดียวครับนอกนั้นนะครับผมนะเป็นบอลพ่ายมาโดยตลอดนะครับยิ่งเล่นนอกบ้านเนี่ยฟอร์มยิ่งย่ำแย่ครับคุณผู้ชมครับนะฮะในทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองนะครับผมนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับบอลเต็งคู่สุดท้ายครับคุณผู้ชมครับนะต่อโบโลญญาซ่าจริงๆครับ สรุปฟุตบอลเต็ง 5 คู่วันนี้กับเจเด็ดมือทองนะครับผมนะกับ 5 ทีเด็ดติดกระเป๋าครับคุณผู้ชมครับประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2567 นะครับคู่แรกครับคุณผู้ชมครับต่อเชลซีนะครับคู่ที่2ครับต่อแอสตันวิลล่าครับคุณผู้ชมครับคู่ที่3นะครับวางนิวคาสเซิลในราคาเสมอคู่ที่4ครับผมนะฮะลองเลเช่ครับคุณผู้ชมครับคู่ที่5นะครับต่อโบโลญญานะครับผมนะ5คู่นี้ขอให้สดชื่นกันครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบผลงานนะครับผมนะฮะอย่าลืมเข้ามาติดตามในกลุ่มฟุตบอล VIP ของเจเด็ดมือทองที่เปิดมาแล้วถึง3กลุ่มตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะมีกิจกรรมนะครับผมนะฮะให้เล่นภายในกลุ่มครับคุณผู้ชมครับค่อนข้างจะมากมายนะครับผมนะฮะแล้วก็สำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะก็จะมีแก้วเยตินะครับรายเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับนะรวมถึงเสื้อฟุตบอลนะครับสามารถเลือกทีมกันได้เลยนะครับผมนะฮะเปิดแอปพลิเคชัน LINE ครับเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ